นะครับมาดู หลวงพ่อเดิมอีกที่หนึ่งนะครับ ไปเลี่ยมอัดกรอบมาแล้ว นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ หล่อนะครับเป็นผ้าหล่อ ผ้าหล่อเนื้อตะกั่วผสมทองคำ นะครับ ผสมทุกอย่างผสมโลหะทุกอย่างนะครับ เนี่ยทองคำนะครับทองคำเดียด เนี่ย ทองคำเต็มเลยนะครับนี่ นี่ ทองคำนะครับ มีทองแดงทองเหลือง ทองคำ เนื้อตะกั่ว นะครับ ดูช้าๆนะครับดู นี่แล้วก็ ดูด้านหน้าแล้วก็จะดูด้านหลังนะครับ คมชัดดีจริงๆนะครับ เป็นพระหล่อ ดูดีด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามองข้างหลังเดี๋ยวจะเห็น พิมพ์ประกบ พิมพ์ประกบ นะครับด้านหน้าด้านหลังพิมพ์จะประกบกันจะมีจะมองเห็นนะครับ อันนี้มองเห็น นี่นะครับ เดี๋ยวพลิกด้านหลังมาให้ดูนะครับ จะเห็นพิมพ์ประกบกันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่ ตรงหัวหลวงพ่อเดิมตรงไหล่นะครับเนี่ยตรงคอ นี่ทองเดียดนะครับทองขึ้นมานะครับเนี่ย มีแต่เงินแต่ทองนะครับแต่เป็นตะกั่วนะครับ นี่ตรงนี้ก็รอยประกบนะครับนี่ รอยประกบนี่ก็รอยประกบนะครับนี่นี่รอยประกบคมๆเนี่ยตรงไหล่ตรงนี้นะครับ นะครับ สวยจริงๆนะครับ รอยประกบเห็นดีๆเลยนะครับ ถ่ายคากรอบก็เป็นเงาๆหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นพิมพ์ ฐานเตี้ยนะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์พิมพ์ฐานเตี้ย พิมพ์นิยมนะครับ เนื้อตะกั่ว นะครับ เห็นรอยประกบไหมครับอยู่ต้นแขนนะครับ ตรง ออกจากหัวมาเลยนะครับออกจากหัวมามา บัดมาไหลแล้วก็มาแขนนะครับ เล็กๆนะครับ ไม่ได้ชี้บอกดูนะครับ นี่นะครับเห็นเรียกชี้บอก นี่นะครับ นี่ นี่นะครับรอยเล็กๆนี่ นี่ นี่ ลงมาเลยนะครับ รอบฐานเลยนะครับ นี่ด้านหลัง ถ่ายค่ากรอบก็เป็นเงาๆหน่อยนะครับ สวยจริงๆนะครับนี่ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ที่พิมพ์ประกบ นะครับ สุดยอดนะครับ ถ่ายค่ากรอบก็ ดูได้เหมือนกันนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพตัวหนังสือคมชัดนะครับ ตัวหนังสือคมจริง คมเป็นสังกติเป็น จีวรเป็น เส้นเอ็นคออย่างนี้ก็เห็นหมดนะครับนี่ เห็นหมดเลย องค์นี้มี ลาดำด้วยนะครับหรือว่าลักดำมีลาดำลักดำด้วยนะครับตรงศอกแขนตรง คอตรงขาตรง นี้นะครับ จมูกโด่งดีนะครับ ตัวนี้ เดียดก็เป็นเงินเป็นทองติดด้วยนะครับนี่ ทองเดียดนะครับตรงหัวเข่านี้ยัง ตัวหนังสือนี่มี ทองเดียดขึ้นมาเต็มหมดเลยนะครับ นี่ ใช่หมดเลยนะครับนี่ เส้นเอ็นคอนี่นะครับ สุดยอด ไม่ว่าด้านหลังเหมือนกันนะครับด้านหลัง ดู นะครับ ตรงที่เป็นปีกก็มีทองเดียดขึ้นเหมือนกันนะครับ ที่เป็นปีก ครับขอบคุณที่ดูที่ชมกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ